9 นาทีเดี๋ยวพักกันครู่เดียวคุณผู้ชมช่วงหน้าน้องอาเวที่เราเอาใจช่วย หายไปตั้งแต่วันจันทร์เมื่อวานนี้เจอแล้วนะครับแต่ว่าบรรยากาศโศกเศร้าเพราะว่าเจอน้องเนี่ย จมอยู่ในร่องน้ำข้างบ้านเอง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาดูช่วงหน้าครับ
ก้าวสู่ปีที่ 17 ของบริษัท Life Group International จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายสมุนไพร รวมถึงผลิตภัณฑ์อุปโภคบริโภค และผลิตภัณฑ์เสริมความงาม จัดใหญ่พิธีมอบเข็มเชิดชูเกียรติในงาน Big Boom Grand 2022 เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้นักธุรกิจกับความสำเร็จเป้าหมายมีไว้พุ่งชน
ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจสำหรับชีวิตแต่ละท่านแต่ละคนที่มีความอดทนมีมุมานะประสบความสำเร็จได้
ดิฉันในนามกรรมการผู้จัดการและผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนเข้าสู่ครอบครัวไลฟ์กรุ๊ปนะคะ